คุณวันอยู่บำรุงเนี่ยนะฮะใครๆก็รู้ก็เป็นข่าวไปทั่วเนาะว่าแกเนี่ยไปให้กำลังใจบิ๊กแจ๊สซึ่ง
อบจปทุมนี่อิมแพคต่อเนื่องและยาวนานนะครับโอ้
อ่า อิมแพคต่อเนื่องและน่าจะยังไม่จบแต่ว่าวันนี้เราจะมาพูดตรงที่ว่าคุณวันเองเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าเหมือนรู้สึกตัวว่าผิดก็เลยไปขอลาออกดิฉันคิดว่าคุณวันเนี่ยคิดว่าการไปลาออกครั้งนี้ต้องมีคนรั้งอย่าไปเลยอยู่เถอะ
ครับผม ครับ เรื่องเล็กเรื่องเล็กนะค่ะ
เข้าใจยังเพราะไม่งั้นมันไม่หานขนาดนั้นหรอกก็คุณก็รู้อยู่แล้วว่าถ้า
ครับ ต้องง้อแหละต้องง้อ
ถ้าหลุดจากตรงนี้ไปเนี่ยแมนแมนเข้าไปอย่างนั้นเพราะกะว่าเขาต้องรั้งเผอิญเขาบอกว่าโอเคค่ะ
เชิญไปด้วยซ้ำ
เพราะว่าเรื่องพวกนี้มันไม่ได้เกิดจากวันนั้นมันเกิดมาระยะหนึ่งแล้วค่ะ
อืม อืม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 
ต้องรู้นะ
ครับ
ต้องรู้นะคะว่ามันเกิดมาระยะหนึ่งแล้วป๋าเหลิมเนี่ยนะคะตอนที่ทักษิณกลับมาใหม่ๆเนี่ยมันมีประเด็นกันไปพักหนึ่งแล้วมีคนไปบอกเขาว่าขอโทษนะสองพ่อลูกเดี๋ยวมันกวนตีน
อืม อืม อืมอืมใช่ใช่ใช่มีเรื่องนี้จำได้ครับ
ซึ่งเขาก็ไม่รู้ว่าพูดจริงหรือเปล่าไม่ถามกันอะมาด่าต่อไปนี้จะหันหลังให้จะไม่อะไรกับคนชื่อทักษิณแล้วจำได้ใช่ไหมฮะคุณลงเลือกตั้งแล้วเนี่ยคุณสอบตกเนี่ยแล้วคุณมาพูดว่ากทมสามสิบกว่าเขตอะ
ใช่ อืม เออใช่ พูดไป ก็ตกเหมือนกัน
ตกหมดทำไมเหลืออยู่แค่เขตเดียวล่ะอันนี้มันเป็นความผิดของพรรคไหมพรรคเขาทบทวนไงคะพอเขาทบทวนแล้วเขาก็เลยบอกว่าอ่ะอย่างนั้นก็ไม่ต้องอยู่ก็ได้
เออ ใช่รู้แล้วล่ะว่าไปเพราะอะไรรู้แล้ว
ไปไปเถอะ <laughs> พอพูดเสร็จแล้วเนี่ยมันยังมีประเด็นตามๆมาจนกระทั่งถึงป๋าเหลิมเนาะมาบอกว่าถูกเตะออกจากไลน์กลุ่ม
อืม
คือก่อนหน้านั้นคุณวันเขาก็ไลฟ์สดแหละแล้วไม่รู้แล้วว่าตัวเองผิดอ่ะ
อ่า
พ่อก็อยู่นั่นแล้วตัวเองก็ได้ตำแหน่งไปพรรคก็ให้ความสำคัญ
อืมอืม
อืม
ขนาดนั้นแล้วจะเอาอะไรอีกอะพี่
อืมอืม
เออพี่พี่
แล้วจะเอาอะไรอีก
ใช่ครับใช่
พอเดินไปบอกว่าจะออกบอกอุ้ยจะออกทำไมล่ะใจเย็นๆสิ
อ้าว เออคุยกันก่อนคุยกันก่อน
เขาบอกว่าโอเค <laughs> จบคุณอุ๊งอิ๊งวันนี้ดำรงตำแหน่งก็คือเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเนาะอย่าไปดูเบาว่าเธอแค่อายุแค่นี้สามสิบกว่าเป็นผู้หญิงไม่เคยเข้าสู่การเมืองพูดง่ายๆนะอยู่การเมืองมาตั้งแต่แบบรู้เรื่องรู้ราวรู้สีรู้แสดก็ยังไม่เห็นได้เรื่องอะไรเลยไม่เกี่ยวค่ะนะเขาได้สสนะแต่เขาไม่ได้ตำแหน่งล่ะแต่พรรคก็เอาใจคุณอ่ะให้ตำแหน่งคุณซึ่งไม่ใช่ตำแหน่งเล็กเลยตัวของป๋าเหลิมเองมาบอกว่าไล่สิขับสิ
อืม โอ้ แปลก อืม พฤติกรรมแตกแถว อืมขับออกไป
อยากให้พรรคขับออกไป
อืม
ก็ถามว่าเอาก็คุณบอกว่าคุณไม่ได้ทำอะไรผิดไม่ใช่เหรอก็ไม่ได้ทำอะไรผิดแล้วพรรคเขาจะเอาเหตุผลอะไรไปขับคุณถ้าคุณแมนคุณก็ลาออกสิคะคุณคิดว่าคุณไปอยู่ที่ไหนใครก็คอยฟังคุณอภิปรายเนี่ยคุณออกไปอยู่พรรคใหม่คุณเดี๋ยวคุณก็ได้เป็นสสอ่ะ
อืมถูก แล้วจะขับยังไง ถูก อืม ถูกฮะ
ไม่ลาลาออกมันก็ย้ายไม่ได้ไงแต่ถ้าขับออกมันมันย้ายได้ไง
อ่ะคุณ ก็คุณเจ๋งอ่ะคุณก็รอดิปีเจ็ดสิบเดี๋ยวคนก็เลือกคุณคุณได้เป็นสสเผลอๆนะคุณไปอยู่พรรคใหม่เนี่ยอำนาจบารมีของคุณเยอะแยะคุณก็รวบรวมเก็บตกไอ้พวกอกหักรักคุดเนี่ยนะคะรวบรวมกันไปอยู่
ครับ อ่าคุณจะมาเสียดายอะไรล่ะ ถูก บ้านพักคนชราอะไรเงี้ยฮะบ้านพัก
เอ อไปอยู่คุณก็มี
คือ
คนชรา
พรรคมีอำนาจ
คือตอนนี้เหมือนเหมือนจะมีคนหนุนหลังและเชียร์นะ
อืมอืมอืม
แต่ว่าผมจะบอกไอ้ป๋าเหลิมไว้แล้วก็คุณวันไว้นะว่าไอ้สิ่งที่เขาเชียร์กันน่ะเขาแค่ยุ
อืม
เขาแค่ยุให้คุณเนี่ยแตกออกไป
เขาเขา สะใจที่ได้เห็นเพื่อ
สัตว์ใช่
เออ
ไทยมีเรื่องแค่นั้นน่ะ
แต่เขาไม่ได้รักคุณจริงๆหรอก
เขาเอาประเด็นเนี้ยมาเป็นประโยชน์
ถูก เออมาตีเพื่อ
อ่า
ส่วนคุณสองพ่อลูกอ่ะสุดท้ายจะเป็นยังไงก็ไม่ใช่เรื่องของเขา
ไทย
ใช่ไม่ใช่เรื่องเขา
แล้ว
ถูก
วันหนึ่งคุณหมดประโยชน์คือคุณก็จบไป
เออ
ถูก
ไม่พออกพอใจลาออกไปก็จะมีการหลั่นบัญชีรายชื่อคนอื่นขึ้นมา
ขึ้นมาครับ
ซึ่งก็จะมาทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติมากกว่าคนที่นอนอยู่บ้านนะ
ใช่ให้กับพรรคด้วย
อืม
ฮะโหวตอะไรก็ไม่มาโหวตวันๆก็โวยวายโวยวายกินแต่ไว Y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  not seven อะไรของคุณเนี่ยที่คุณได้บัญชีรายชื่อหรือปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยเป็นความนิยมของพรรคคุณมี
คือต้องต้องอย่าลืม ใช่
ต้นๆด้วย
อ่
โอกาสจะได้
นะ
า
เป็นรัฐมนตรีได้เป็นนู่นนี่นั่น
อ่า ถูก
มันแต่ว่ามันไม่ใช่เวนี้ไงเพราะว่าคนที่อกหักไม่ใช่มีแค่คุณคนเดียวคุณจะมาเคลมลากเอาเสียงของพวกเราที่ไม่ได้เลือกคุณไปด้วยเนี่ย
ถูก ไปให้พรรคอื่นไม่ได้นะครับไม่ได้นะครับ
ไม่เป็นธรรม ไม่เป็นธรรมถูกไหมอ่า
ครับ ผลงานตอนปี ห้าเจ็ด เนี่ยคุณทำอะไรไว้กับรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์เขาแต่งตั้งคุณให้ดูแลความสงบเรียบร้อยกรณีกปปสจนรัฐบาลต้องกระเด็นไปเนี่ยถามว่าคุณได้ทำอะไรหรือยังคุณคุ้มค่าคุณมีค่าพอที่พรรคเพื่อไทยจะให้อะไรคุณตอบแทนหรือยัง
ค่ะ อืม
มองข้ามแล้วนะครับมาอยู่ปาร์ตี้ลิสต์อันดับต้นแล้วก็ยังไม่มาเลือกคุณเศรษฐาเราก็มองข้ามว่าเอออาจจะไม่สบายอะไรอายุเยอะแล้วไม่ว่ากันทานโทษนะฮะตาเริ่มแข็งเริ่มแข็งเนี่ยผมกลัวนะฮะ
อ่า อ่า
เส้นเลือดในสมองปีแตกขึ้นมานี่
สงสารเขา
คำนี้เลยครับท่านทักษิณยังบอกว่าสงสารเขาอย่าไปพูดถึงเขา
<laughs> อ่า